หลงกลัวหลง วิตกกังวลอาลัยอาวรณ์หึงหวงอิจฉาริษยา อันนี้มันก็ไม่มี มันก็ไม่เป็นโรคประสาท นี่เราหวังอยู่ อาจจะว่าเป็นโรงพยาบาลประสาท มันก็คือปัดเป่าไอ้ เหตุปัจจัยที่ทำให้ โรคเป็นโรคประสาทออกไปเสียก็คือธรรมะนั่นเอง ธรรมะเข้ามาก็ปัดเป่าปัจจัยแห่งโรคประสาทออกไป เขารู้ว่าโอ้มันอย่างนี้เองนี่ก็ช่างหัวมันอย่าเอามาใส่ใจวิตกกังวลอะไรอาวรณ์ จิตมันก็เกลี้ยง จิตอยู่อยู่ในจิตเกลี้ยงไม่มีทางที่จะเป็นโรคประสาท
ท่านอาจารย์นะอยากให้ท่านอาจารย์ เอ่อเล่าถึงเอ่อเป้าหมายของของการทำโรงมหรสพทางวิญญาณนะ
เป้าหมายก็หรือว่า เจตนาอันอันแท้จริง คือเราเห็นว่าไอ้คนมันไปหลง มหรสพเนื้อหนังคือกามารมณ์ มหรสพกามารมณ์กันมากนักทั้งบ้านทั้งเมืองเต็มไปทั้งโลกศีลธรรมเสื่อม ทีนี้เราก็เห็นว่าไอ้คนเรานี่มันอยู่ไม่ได้โดยไม่มีสิ่ง ที่เหมือนมหรสพ ไอ้มหรสพนี่เป็นสิ่งประเล้าประโลมใจ ที่คนเราอยู่ไม่ได้โดยปราศจากสิ่งประเล้าประโลมใจ นั้นเขาก็ต้องไปหาสิ่งประเล้าประโลมใจจากอบายมุข คือมหรสพกิเลสมหรสพเนื้อหนังทุกๆอย่างที่มีอยู่ในโลก ที่เราต้องการจะดึงเข้ามาจากสิ่งนั้น ซึ่งเป็นอันตรายของศีลธรรม เราก็ต้องมีอะไรให้เขา หมายความว่าต้องมีสิ่งประเล้าประโลมใจอย่างอื่นแทน ก็คือจะจัดให้ธรรมะเป็นสิ่งประเล้าประโลมใจแทน เป็นมหรสพทางวิญญาณเรียกว่าทางวิญญาณไม่ใช่ทางกิเลสไม่ใช่ทางเนื้อหนัง ทำอย่างไรจะให้ธรรมะ มีเรื่องสนุกเหมือนกับมหรสพ หายากมาก คิดจะไม่ออก เท่าที่คิดออกก็คืออย่างนี้ให้มันได้รับความพอใจ เมื่อศึกษาธรรมะเมื่อปฏิบัติธรรมะเมื่อรู้ธรรมะหรือแม้แต่ที่สุดแต่ใช้เรื่องของธรรมะเป็นในเรื่อง สนุกสนาน นั้นภาพเขียนชนิดนี้มันจึงเกิดขึ้น เขาเกิดขึ้นกันที่อื่นๆก่อนแล้วนะ นี่เราไปยืมเข้ามาไปก๊อปปี้เข้ามาเขียนไว้ที่นี่ ถ้าดูแล้วสนุกได้รับความพอใจ มันก็มีความหมายแห่งมหรสพขึ้นมาทันที คือสิ่งประเล้าประโลมใจ ถ้าคนนั้นมันค่อยฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นมันจะได้รสประเล้าประโลมใจมากขึ้น ถ้าคนมันโง่เกินไปแล้วก็ธรรมะมันไม่ประเล้าประโลมใจอะไรได้ มันต้องกลายเป็นไสยศาสตร์เป็นเรื่องหลอกทางไสยศาสตร์ให้ ให้ให้ประเล้าประโลมใจไปทางไสยศาสตร์ อย่างนี้เราไม่ทำ แต่ว่าที่อื่นก็อาจจะมีหรือมันมีอยู่ได้โดยอัตโนมัติ ที่เขาไปเชื่อไสยศาสตร์แล้วสบายใจนั่นนะก็คือมหรสพจากไสยศาสตร์ อย่างนี้เรามหรสพจากพุทธศาสตร์ มันก็ใช้ได้แต่เรื่องของสติปัญญาหรือผู้มีสติปัญญา เขาต้องมีสติปัญญาพอสมควร จึงจะหาพบ ความรู้สึก สนุกพอใจหรือประเล้าประโลมใจได้จากธรรมะนั้น ไอ้ไอ้เรามันมุ่งชั้นสูงคือทางสติปัญญา เราไม่มุ่งชั้นต่ำคือพิธีรีตองความสวยงามศิลปะ ดนตรี อะไรก็ตามที่มันเนื่องกับศาสนานะเขาก็ใช้กันเหมือนกันและมีประโยชน์ ประเล้าประโลมใจเหมือนกัน ที่อื่นเขาก็ทำหรือว่าในที่ลัทธิอื่นเขาก็ยึดเป็นหลักก็มี แต่เราจะไม่ลงไปถึงนั่น จะไม่ลงไปถึงศิลปะแห่งเสียงแห่ง ความสวยงามไพเราะแบบนั้น เราจะเอาความสวยงามความไพเราะของพระธรรมโดยตรง จึงเอาธรรมะที่มีความหมายพอรู้ความหมายแล้วสบายใจสนุกใจอย่างยิ่งนะ มาแสดง ก็แสดงโดยรูปภาพ รูปภาพแต่ละภาพนั่นนะถ้าว่าเขาเข้าใจทำความหมายของมันแล้วเขาก็จะสบายใจรู้สึกสนุก บางภาพมันก็ตลกอย่างยิ่ง ในในภาพเหล่านั้น นี่เราเรียกว่ามหรสพทางวิญญาณ เจตนาเพื่อจะดึงคนที่ลุ่มหลงในมหรสพกิเลสเนื้อหนังมาสู่ มหรสพ ทางธรรม ก็นี่ก็ก็อย่างที่บอกแล้วว่าหลายสิบปีแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จเต็มตามที่เราต้องการ เห็นได้เป็นส่วนน้อย แต่ว่ามันก็ได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีละน้อยทีละน้อย ยังเห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่นั่นเอง แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆไปจนกว่าจะ จนกว่าจะทำไม่ได้ ถ้ายังทำได้อยู่ก็จะทำต่อไป นี่คือมหรสพทางวิญญาณ